เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สนับสนุนโดยก้าวสู่ ห้าสิบ ปีไทยออยล์ กลั่นพลังงานที่เป็นมิตร กลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันนี้นะคะกับวันอังคารที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะและเมื่อช่วงเวลานะคะ สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาก็ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นกลางกรุงเทพมหานครค่ะก็ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สี่ รายนะคะแล้วก็อีกหนึ่งรายนั้นเป็นชายชาวต่างชาตินะคะซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสคือขาขาดทั้งสองข้างนะคะซึ่งตำรวจนั้นก็คาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายที่เป็นผู้ก่อเหตุวางระเบิดในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะและเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้นะคะก็เกิดขึ้นในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีค่ะซึ่งเหตุระเบิดทั้งสองจุดนะคะเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันก็คือซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด และซอยปรีดีพนมยงค์ สามสิบเอ็ด ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งสิ้น ห้า รายนะคะหนึ่งในนั้นก็เป็นชาวต่างชาติค่ะ
ซึ่งคนร้ายนะคะก็มีลักษณะเหมือนกับแขกขาวละค่ะโยนระเบิดนะคะไปถูกห้องเครื่องของรถแท็กซี่ที่วิ่งผ่านมาบนถนนปรีดีพนมยงค์ซอย สามสิบเอ็ด จนกระทั่งเกิดเหตุระเบิดขึ้นทำให้นายสัญชัยบุญสูงเนินคนขับรถแท็กซี่ได้รับบาดเจ็บและก็ถูกนำตัวนะคะไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย
ส่วนเหตุการณ์ระเบิดที่ซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด บริเวณหน้าโรงเรียนเกษมพิทยา ชาวต่างชาตินะคะที่ถูกระเบิดขาขาดทั้งสองข้างนั้นได้นำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬาและตอนนี้ก็ตำรวจได้มีการปิดกั้นจุดเกิดเหตุ จากนั้นตำรวจหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี นะคะก็เข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้ว ส่วนจะเป็นการก่อวินาศกรรมหรือไม่ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ
ซึ่งนะคะสำหรับชาวต่างชาติที่ได้รับบาดเจ็บขาขาดทั้งสองข้างนะคะขาข้างหนึ่งนะคะก็ยังมีเหลืออยู่บ้างค่ะแต่ว่าอีกข้างหนึ่งขาดจนหมดนะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬาซึ่งเบื้องต้นนะคะยังคงหายใจอยู่ค่ะแต่ว่าเจ้าตัวนั้นยังคงหมดสติและสำหรับขาอีกข้างหนึ่งนะคะที่กระเด็นไปอยู่ในบริเวณโรงเรียนเกษมพิทยานั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปหาจนกระทั่งพบนะคะแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะนำมาต่อได้เนื่องจากว่าขานั้นขาดจนแหลกละเอียดค่ะ
ค่ะส่วนทางด้านของนายแพทย์สุวินัยบุษราคำ บุษราคำวงศ์นะคะซึ่งเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยหนึ่งค่ะกล่าวว่าจากเหตุระเบิดภายในซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นล่าสุดโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยหนึ่งได้รับตัวผู้บาดเจ็บมารักษาอาการ สี่ ราย ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนายสัญชัยบุญสูงเนินอายุ หกสิบสอง ปีเป็นคนขับรถแท็กซี่สอง นายอภิชาติคำลือ สาม นายกังวานหอประสาททอง และอีกคนหนึ่งนะคะ คือนางสุธาทิพย์สัจจดำรงค่ะโดยทั้งหมดนั้นก็ถูกสะเก็ดระเบิดและขณะนี้แพทย์ก็ทำการรักษาอาการจนอยู่ในขั้นที่ปลอดภัยแล้วค่ะ
ซึ่งทางด้านของพลตำรวจตรีพิสิทธิ์นะคะพิสุทธิศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะก็มีการเปิดเผยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะว่าจากการสอบสวนพยานเบื้องต้นนะคะตำรวจก็ได้รายงานว่าก่อนเกิดเหตุระเบิดนะคะได้เกิดขึ้นขึ้นที่บริเวณจุดโรงเรียนเกษมพิทยานะคะบริเวณด้านหน้าค่ะของโรงเรียนที่ซอยปรีดีพนมยงค์สามสิบเอ็ดภายในซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะคะแขวงพระนครพระโขนงเหนือค่ะในเขตวัฒนาโดยมีคนร้ายนะคะเป็นชาวอิหร่านทั้งหมดสามคนด้วยกันได้เช่าบ้านพักเลขที่หกสิบหกอยู่ในซอยเจริญใจสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดและก็ได้มีการนำอาวุธระเบิดนะคะมาประกอบในบ้านหลังดังกล่าวจนกระทั่งเกิดระเบิดขึ้นก็ทำให้ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงนะคะได้ยินเสียงก็ออกมาดูจนกระทั่งคนร้ายเนี่ยตกใจนะคะเห็นท่าไม่ดีก็วิ่งหนีออกจากบ้านเช่าไปได้แล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่เขียวเหลืองไม่ทราบหมายเลขทะเบียนหลบหนีไปได้สองคนค่ะ
ส่วนคนร้ายที่วิ่งออกมาจนถึงทางตู้โทรศัพท์หน้าโรงเรียนเกษมพิทยานะคะคนร้ายนั้นก็ได้มีการเรียกรถแท็กซี่ค่ะซึ่งก็มีนายสัญชัยบุญสูงเนินอายุสามสิบสองปีเป็นคนขับรถแท็กซี่คันดังกล่าวนะคะแต่ว่านายสัญชัยนั้นไม่จอดรับค่ะคนร้ายจึงปาระเบิดใส่รถของนายสัญชัยจนเสียหายทั้งคันและนายสัญชัยนั้นก็ได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
และระหว่างนั้นเองนะคะตำรวจสายตรวจของสน.คลองตันค่ะก็มาตรวจที่เกิดเหตุพอดีนะคะแล้วก็ติดตามมาจนกระทั่งทันคนร้ายคนร้ายก็พยายามที่จะปาระเบิดใส่นะคะแต่ว่าจังหวะนั้นเองไม่ทราบว่าระเบิดนั้นไปกระทบกับอะไรนะคะระเบิดมันกลับกระดอนกลับไปที่ตัวคนร้ายค่ะจนกระทั่งเกิดระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวก็เป็นเหตุให้คนร้ายชายชาวอิหร่านคนนี้ขาขาดทั้งสองข้างนะคะและบริเวณใกล้เคียงก็ได้รับความเสียหายกันไปรวมทั้งประชาชนได้รับบาดเจ็บด้วยอีกสี่คนค่ะ
และทั้งนี้ค่ะจากการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุของทางเจ้าหน้าที่นะคะก็พบบัตรประจำตัวประชาชนตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งใบระบุชื่อนายซาเยฟโมราบีชาวอิหร่านซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นของคนร้ายหนึ่งในสามคนดังกล่าวค่ะ
และทางด้านของนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการลงพื้นที่นะคะในการไปตรวจสอบเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าได้มีการรายงานให้นายกรัฐมนตรีได้ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะซึ่งจากการสังเกตเห็นเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้นะคะถึงสีหน้าสีตาของนายกรัฐมนตรีและค่ะว่านายกรัฐมนตรีในวันนี้นะคะสีหน้าค่อนข้างจะเคร่งเครียดเลยทีเดียวโดยนะคะคนใกล้ชิดได้มีการรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นต่อนายกนะคะซึ่งก็คาดว่าเป็นการรายงานถึงเหตุการณ์ระเบิดเนี่ยแหละค่ะภายในพื้นที่กรุงเทพมหานครสองจุดในซอยปรีดีพนมยงค์สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดและในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะนายกรัฐมนตรีก็มีสีหน้าเคร่งเครียดก่อนที่จะเดินทางเข้าไปทักทายประชาชนที่มารอให้การต้อนรับนะคะแล้วก็ขึ้นรถยนต์ส่วนตัวไปยังจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
และต่อมานะคะในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ระหว่างการลงพื้นที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะคะว่าตอนนี้ก็อย่าเพิ่งสรุปประเด็นนี้ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและสำนักข่าวกรองทำงานก่อนและขอให้ประชาชนอย่าตกใจ ขณะนี้ตำรวจได้จับตัวคนร้ายได้แล้ว ซึ่งต้องดำเนินการตามกระบวนการ และผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีว่าคนร้ายนั้นเป็นคนชาติใด นายกรัฐมนตรีนะคะก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามดังกล่าวค่ะ โดยกล่าวเพียงว่าขณะนี้นั้นยังไม่มีความชัดเจน ต้องรอสรุปอีกครั้งหนึ่ง
อย่าอย่าเพิ่งสรุปประเด็นนี้นะคะ ขอให้ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็สำนักข่าวกรองทำงานเบื้องต้นก่อนนะคะ แล้วก็ขอประชาชนอย่าอย่าเพิ่งตกใจเพราะเราจับตัวทางคนร้ายได้แล้วนะคะ ก็จะสืบเรื่องนี้ต่อไปนะคะ ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานทุกอย่างอยู่ในความเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องดำเนินการในกระบวนการของของกฎหมายไทยค่ะ
เป็นชาวอะไรคะตกลงแล้วคนที่คนที่เราควบคุมตัวได้เป็นชาวอะไรคะท่านนายกคะ
ขอบคุณนะคะ โอ้ยหัวไม่ใครหลุด
ยังไม่ชัดเจนใช่ไหมคะว่าเป็นชาวอะไร
เดี๋ยวขอรอให้สรุปก่อนดีกว่า
ค่ะและล่าสุดนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้มีการสั่งการนะคะให้เลขาธิการสมชค่ะคือพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีนะคะสั่งการประชุมด่วนในวันพรุ่งนี้นะคะตอนเช้าที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะซึ่งก็คาดหมายกันเอาไว้ว่านะคะนายกรัฐมนตรีอาจจะเดินทางมาร่วมประชุมด่วนในครั้งนี้ด้วยค่ะและขณะเดียวกันนะคะทางด้านของพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นนะคะก็ได้สั่งให้มีการตรวจสอบว่าเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ในการก่อการร้ายด้วยหรือไม่ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีข่าวออกมาว่าได้สามารถจับกุมตัวชายชาวอิหร่านได้เพิ่มเติมอีกหนึ่งคนแล้วนะคะก็คงจะมีการสอบปากคำกันอย่างเคร่งเครียดในค่ำคืนวันนี้อย่างแน่นอนนะคะอย่างไรก็ตามอีกด้านหนึ่งคือทางด้านของพลโทอุดมเดชศรีตบุตรแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็เปิดเผยค่ะว่าทราบเรื่องของเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในสามจุดแล้วและก็ได้สั่งการนะคะให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นได้มีการติดตามประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วค่ะว่าเป็นเหตุการณ์ในลักษณะใดซึ่งทางนี้จากการข่าวก่อนหน้านี้ก็ไม่มีสัญญาณบ่งบอกนะคะแต่ว่าจากที่มีการแจ้งเตือนจากข่าวที่ผ่านมาจะเกี่ยวพันหรือไม่อย่างไรจะต้องมีการตรวจสอบให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนทางด้านของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการส่งให้มีการสอบสวนเหตุการณ์วันนี้ล่ะค่ะนอกจากนี้แล้วทางด้านของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เองก็ยังได้ส่งเจ้าหน้าที่ร่วมสังเกตการเหตุระเบิดในสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ด้วยค่ะ
ด้านของสำนักข่าว บี บี ซี นะคะได้มีการรายงานข่าวเหตุระเบิดที่ซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ในกรุงเทพมหานครโดยมีผู้ต้องสงสัยเป็นชายชาวอิหร่านว่าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยได้เคยออกประกาศเตือนค่ะว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุระเบิดในกรุงเทพมหานครและต่อมาเจ้าหน้าที่ไทยก็ทำการจับกุมนายอาทริสฮุเซนชายชาวเลบานอนผู้ต้องสงสัยว่าเป็นกลุ่มเฮสบอลเลาะห์ชาวเลบานอนนะคะพร้อมกับหลักฐานมีสารตั้งต้นนะคะผลิตระเบิดที่เตรียมส่งออกไปยังประเทศที่สามในแถบตะวันออกกลางด้วย
และทั้งนี้นะคะสำนักข่าว บี บี ซี ยังระบุด้วยนะคะว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่กรุงเทพมหานครนั้นเกิดขึ้นหลังเหตุระเบิดที่มีเป้าหมายเป็นเจ้าหน้าที่ทางการทูตอิสราเอลในประเทศอินเดียและจอร์เจียเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยทางการอิสราเอลนั้นก็กล่าวโทษว่าอิหร่านและกลุ่มเฮสบอลเลาะห์ของเลบานอนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งทางอิสราเอลนั้นก็ได้ออกมาปฏิเสธข้อหาการกล่าวหาดังกล่าวในเวลาต่อมาละค่ะ
ค่ะและแม้ว่านะคะจะยังไม่มีการสรุปนะคะอย่างชัดเจนว่าตกลงแล้วนะคะเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นในวันนี้นั้นจะเป็นการก่อการร้ายหรือไม่หรือว่าเป็นแค่เพียงการสร้างสถานการณ์แต่ว่าจากนี้ไปแล้วค่ะก็คงจะต้องมีการติดตามนะคะในการสอบสวนขยายผลจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกันต่อไปค่ะ
ค่ะและช่วงหน้านะคะยังมีประเด็นข่าวสารให้ได้เจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกกันต่อช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก